สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ กันต์เชียงใหม่ วันนี้เรามาต่อเหรียญครูบาศรีวิชัยปี หนึ่งเจ็ด จากครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งครั้งแล้วผมลืมบอกเรื่อง บล็อกเศียรโล้นและเศียรหนามไป ครั้งนี้เราจะมาเริ่มกันที่บล็อกเศียรโล้นและเศียรหนามกันก่อนนะครับ ซึ่ง จะพบเจอกับเนื้อทองแดงและเนื้อนวะเท่านั้นนะครับ ซึ่งวิธีแยกครับ ทางซ้ายจะเป็นบล็อกเศียรหนาม ส่วนทางขวาเป็นบล็อกเศียรโล้นนะครับ บล็อกเศียรโล้นนี่เกิดจากการที่บล็อกเศียรหนามทางด้านขวาเนี่ย เอ้ยทางด้านซ้ายเนี่ย ชำรุด ช่างก็เลยมีการแก้ไข จึงทำให้ใบหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ แต่ก็ยังมีโครงเดิมอยู่ วิธีดูง่ายๆก็คือ นี่ครับบล็อกเศียรหนาม จะเห็นปรากฏเป็นจุดๆๆบนศีรษะของครูบานะครับ ส่วนบล็อกเศียรโล้นนั้นจะไม่มีอะไรจะเป็น ลื่นๆปื้นๆนะครับ ส่วนด้านหลังนั้น เราดูกัน เป็นเทคนิคดูง่ายๆครับ ว่าอันไหนเป็นบล็อกเศียรโล้นหรือเศียรหนามก็คือดู นะครับ เส้นซ้อน ตรงขอบ ขอบตรงนี้ เราจะดูรู้เลยครับว่าพลิกหลังมาปุ๊บนี่คือ เศียรโล้นแน่นอน นี่บล็อกเศียรหนามจะไม่มีนะครับ ส่วนเนื้อนวะก็เหมือนทองแดงเลยครับ เศียรโล้นกับเศียรหนามด้านหลังเหมือนกันเลยครับ นี่ ดูตรงนี้รู้เลยว่าเป็นบล็อกเศียรโล้น ส่วนวิธีดูแท้เก๊ก็จากครั้งที่แล้วครับ เหมือนเดิม ดูตรงนี้ครับ จุดสำคัญ ที่มีขีดตรงนี้ ขีด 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 ขีดนี่ครับ ดูขอบตัดจบเลยนะครับ จ่ายตังค์ได้เลย ส่วนเนื้อทองแดงบล็อกเศียรหนามนั้นสามารถแยกได้อีกสองบล็อกก็คือเจ็ดแตกกับไม่แตกนะครับ ซึ่งเจ็ดแตกนั้นดูตรงนี้ครับ นี่ครับเจ็ดแตก แล้วก็ แตกตรงนี้ แล้วก็แตกขึ้นมาบนนี้ เป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ส่วนเศียรโล้นทั้ง เศียรโล้นจะเจ็ดจะไม่แตกนะครับ เศียรหนามจะแตกหรือไม่แตกก็ได้ ส่วนนวะนั้น จะพบเจอแต่แตกอย่างเดียว เจ็ดแตกอย่างเดียวนะครับ บล็อกเศียรหนาม ส่วนบล็อกเศียรโล้นนั้นไม่ เจ็ดไม่แตกนะครับ ต่อมากันเรามาต่อกันที่ล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นนี้สร้าง สองร้อยยี่สิบเจ็ด อันนะครับ เป็นเนื้อเป็นเหมือนหินนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนมากที่พบเจอจะมีการชำรุดบ้าง ใบหน้าคมชัด แต่ยังไม่พบเจอของเก๊ เนี่ยเรานำมาโชว์ก่อน ส่วนโค้ดตอกสอสลากับชอช้างนะครับ ด้านหลังเป็นกระไหลทอง มีเส้นขนแมว ตามพื้นเหรียญครับ ถ้าส่องดีๆ จากรูปอาจจะไม่เห็นมากของเก๊ยังไม่พบนะครับ ต่อไปเราไปดูกันต่อที่เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนั้นจะพบแต่บล็อกเสียนหนามเท่านั้นนะครับ และเจ็ดจะไม่แตก เฉพาะเนื้อเงินนะครับ เจ็ดจะไม่แตกและเป็นเสียนหนามเท่านั้น ถ้าเจอ เจ็ดแตกปุ๊บ ต้อง ตีว่าเก๊ไว้ก่อนนะครับ เรามาดูจุดอื่นๆต่อ อย่างเช่นโค้ดด้านหลัง คมชัดไหม มีเส้นกระแสไหมนะครับ เพราะว่าของเก๊มีนะครับ เนื้อเงินเจ็ดจะแตก ที่เก๊ดีๆนะครับ ต่อมาเรามาดูที่เนื้อหายากที่สุดของรุ่นนี้ครับ คือเนื้อทองคำครับ เนื้อทองคำนั้นพบเจออยู่สององค์จากเก้าองค์นะครับ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายทั้งสองเหรียญเลย จะเป็นบล็อกเดียวกับเนื้อเงินเลยครับ เป็น เสียนหนามเจ็ดไม่แตก แต่ทองคำจะไม่ตอกโค้ดนะครับ รุ่นนี้ ขอบตัดเนื้อเงินและเนื้อทองคำเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่เป็นคนละตัวกับนวะกับทองแดงนะครับ นี่ ซูมดู นี่ครับ เป็นตัวตัดตัวเดียวกัน ชัดเจน เป็นบาร์สองเส้นนี้นะครับ นี่ สำหรับวันนี้ ครูบาศรีวิชัยปีหนึ่งเจ็ดก็น่าจะครบสมบูรณ์นะครับ ไว้ ครั้งหน้าจะมีครูบาสองสี่แปดสอง เป็นตอนต่อไป ใครมีข้อแนะนำข้อสงสัยติชมได้ตาม ข้างบนนี้ครับ ไลน์ ไอ ดี และ Facebook ส่วนกดช่วยกันกดติดตามให้ผมด้วยทาง ทางนี้ครับ ปุ่มแดงๆตรงนี้ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ